เอาล่ะผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาร่วม3มือถือนะครับที่น่าซื้อและน่าใช้ในเดือนมีนาคมนั่นเองนะผมนะส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผมแล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะมาอันดับแรกกันเลยดีกว่านะผมนะก็เป็น vivo V30 นั่นเองนะผมนะซึ่งหน้าจอตัวนี้อยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับความละเอียดที่ 1260 คูณ 2,800 พิกเซลนั่นเองครับผมนะแล้วก็อัตราส่วนอยู่ที่ 20:9 นะฮะชนิดหน้าจอเป็น AMOLED 1,000 ล้านสีนะครับ HDR10 Plus แล้วก็ refresh rate หน้าจอตัวนี้อยู่ที่ 120 Hz กันเลยทีเดียวนะครับนะ Peak Brightness สูงสุดอยู่ที่ 2,800 nits นั่นเองนะผมนะส่วนกระจกหน้าจอนะเป็น Schott Alpha นั่นเองนะผมนะแล้วก็ระบบ OS นะเป็น Android 14 ครอบด้วย FunTouch OS 14 นั่นเองนะผมนะส่วนเรื่อง CPU นะครับตัวนี้เป็น Snapdragon 7 Gen 3 นั่นเองนะครับนะขนาดอยู่ที่ 4 นาโนเมตรนั่นเองครับผมนะแล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 2.6 กิกะเฮิรตซ์นั่นเองครับผมนะแล้วก็การ์ดจอเป็น Adreno 720 นั่นเองนะผมนะแล้วก็ตัวนี้น่าเสียดายนิดนึงนะไม่สามารถใส่ SD card ได้นะครับนะส่วน Storage นะครับมี 128 กิก 256 กิกและ 512 กิกกันเลยทีเดียวนะครับนะชนิดเป็น UFS 2.2 นะฮะแรมก็จะมีแรม8แรม12 กิกนะฮะส่วนในเรื่องกล้องหลังนะตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.9 นั่นเองนะผมนะระบบโฟกัสเป็น PDAF นะฮะแล้วก็มีการสั่น OIS ด้วยนะผมนะแล้วก็เลนส์ถัดไปเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.0 นั่นเองครับผมนะแล้วก็มุมกว้าง 119 องศานะครับนะระบบโฟกัสก็เป็น AF ปกตินะครับนะแล้วก็อีกกล้องตัวหนึ่งนะความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 นะครับนะแล้วก็มีแฟลช LED ตามปกติเลยนะครับผมนะส่วนการบันทึกวิดีโอนะฮะตัวนี้ได้อยู่ที่ 4K 30 frame rate แล้วก็ Full HD 30 frame rate นั่นเองนะผมนะแล้วก็มีการสั่น EIS ด้วยนะผมนะส่วนในเรื่องกล้องหน้านะตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.0 นั่นเองครับผมนะระยะ focal length อยู่ที่ 21 มิลลิเมตรนั่นเองนะผมนะระบบโฟกัสก็เป็น AF นะครับแล้วก็งานวิดีโอตัวนี้อยู่ที่ 4K 30 frame rate แล้วก็ Full HD 30 frame rate เช่นเดียวกันเลยนะผมนะแล้วก็ตัวนี้ไม่มีรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรด้วยนะผมนะแล้วก็มี NFC นะครับบลูทูธเวอร์ชัน5.4 นะครับแล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือเนาะแล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จไวอยู่ที่ 80 วัตต์นั่นเองนะผมนะ PD ราคาตัวนี้นะฮะอยู่ที่ 14,999 บาทนั่นเองครับผมนะมาอันดับถัดไปนะผมนะก็เป็น Oppo Reno 11 นั่นเองครับผมนะซึ่งหน้าจอตัวนี้อยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดอยู่ที่ 1080p คูณ 2412 พิกเซลนั่นเองครับผมนะแล้วก็อัตราส่วนอยู่ที่ 20:9 นะผมชนิดหน้าจอเป็น AMOLED 1,000 ล้านสีนะครับ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะฮะรองรับ HDR10 Plus นะผมนะแล้วก็ peak brightness สูงสุดที่ 950 nits นั่นเองครับผมนะแล้วก็ตัวกระจกนะเป็น Asahi Glass นั่นเองครับผมนะแล้วก็ระบบ OS นะเป็น Android 14 ครอบด้วย Color OS เวอร์ชัน14 นะครับนะส่วนเรื่องชิปนะเป็น MediaTek Dimensity 7050 นะครับผมนะ6 นาโนเมตรนั่นเองนะผมความเร็วอยู่ที่ 2.6 กิกะเฮิรตซ์นั่นเองครับผมนะแล้วก็การ์ดจอเป็น Mali G68 MC4 นะครับนะรองรับ Micro SD card ด้วยนะผมแล้วก็ตัว Storage นะมี 128 กิก 256 กิกนั่นเองนะผมนะเป็น UFS 2.2 นะครับแล้วก็แรมมี8กิกนะฮะแล้วก็12กิกนั่นเองครับผมนะโอเคเรามาส่วนเรื่องกล้องหลังนะตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.8 นั่นเองครับผมนะแล้วก็ระยะ focal length อยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนั่นเองครับผมนะแล้วก็ระบบโฟกัสเป็น PDAF ด้วยนะฮะมีการสั่น OIS ด้วยนะผมนะการสั่นในเลนส์นั่นเองนะฮะแล้วก็กล้องเลนส์ telephoto นั่นเองนะผมนะความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.0 นั่นเองนะผมนะระยะ focal length อยู่ที่ 47 มิลลิเมตรนั่นเองครับผมนะระบบโฟกัสก็เหมือนกันเลยฮะเป็น PDAF นั่นเองนะผมนะ Optical Zoom 2x นั่นเองนะผมนะแล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.2 นั่นเองนะผมนะระยะ focal length อยู่ที่ 16 มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะการอัดวิดีโอนะฮะตัวนี้ได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 60 frame rate กันเลยทีเดียวนะผมนะแล้วก็ Full HD นะครับได้อยู่ที่ 60 frame rate เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็มี Slow Motion 120 frame rate และ 480 frame rate นั่นเองนะผมนะแล้วก็มีการสั่น gyro EIS นะฮะกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 นะครับนะระยะ focal length อยู่ที่ 22 มิลลิเมตรนั่นเองครับผมนะแล้วก็ตัวนี้สามารถอัดวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 30 frame rate แล้วก็ Full HD 30 frame rate แล้วก็มีการสั่น EIS เหมือนกันนะฮะรูแจ็ค 3.5 นะครับเสียดายนะไม่มีนะผมนะแล้วก็บลูทูธ 5.3 นะครับมี NFC ด้วยนะครับแล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับผมนะแล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 67 วัตต์นั่นเองนะผมนะเป็น PD นั่นเองนะฮะส่วนในเรื่องราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ 14,990 บาทนั่นเองครับผมนะมาอันดับสุดท้ายแล้วนะผมนะเป็น Samsung Galaxy S24 Ultra นั่นเองนะผมนะซึ่งตัวนี้นะฮะหน้าจออยู่ที่ 6.8 นิ้วนะความละเอียดอยู่ที่ 1440 คูณ 3,120 พิกเซลนั่นเองนะผมนะอัตราส่วนอยู่ที่ 19.5 ต่อ 9 นะครับส่วนชนิดหน้าจอนะเป็น LTPO นะครับ Dynamic AMOLED 2X นั่นเองนะฮะ Refresh Rate อยู่ที่ 120 Hz กันเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็รองรับ HDR10 Plus ด้วยนะครับนะ Peak Brightness สูงสุดอยู่ที่ 2,600 nits นั่นเองนะผมนะส่วนกระจกหน้าจอนะเป็น Corning Gorilla Glass Armor นั่นเองนะครับนะแล้วก็ตัวนี้มี Always On Display ด้วยนะครับแล้วก็ระบบ OS นะเป็น Android 14 ครอบด้วย One UI 6.1 นั่นเองนะครับนะส่วนเรื่อง CPU นะครับเป็น Snapdragon 8 Gen 3 นั่นเองนะครับขนาดอยู่ที่ 4 นาโนเมตรนั่นเองนะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3.39 กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะผมนะแล้วก็การ์ดจอนะเป็น Adreno 750 นะครับความเร็วอยู่ที่1กิกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับนะตัวนี้ไม่สามารถใส่ SD card ได้นะครับความจุอยู่ที่ 256 กิก 512 กิกและ1เทราไบต์นั่นเองนะผมนะเป็น UFS 4.0 นั่นเองนะครับแรมก็มี 12 กิกนั่นเองนะฮะโอเคเรามาถึงเรื่องกล้องกันเลยดีกว่านะผมนะตัวนี้นะครับเลนส์หลักอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.7 กันเลยทีเดียวนะครับนะระยะ focal length อยู่ที่ 24 มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะระบบโฟกัสก็เป็น PDAF นั่นเองนะครับนะแล้วก็ยังมีระบบโฟกัส Laser AF ด้วยนะครับนะมีการสั่น OIS ตามปกติเลยนะฮะแล้วก็เลนส์ถัดไปนะเป็นเลนส์ telephoto นะครับความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 นะครับนะระยะ focal length อยู่ที่ 67 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับนะระบบโฟกัสเป็น Dual Pixel PDAF นั่นเองนะครับนะมีการสั่น OIS ด้วยนะผมแล้วก็เป็น Optical Zoom 3x นั่นเองนะครับนะแล้วก็เลนส์ถัดไปนะเลนส์นี้เป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะเป็นเลนส์ Periscope นะครับ telephoto นั่นเองนะความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 3.4 นั่นเองนะผมนะระยะ focal length อยู่ที่ 111 มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะระบบโฟกัสก็เป็น PDAF นั่นเองนะครับนะมีการสั่น OIS ด้วยนะผมแล้วก็ Optical Zoom อยู่ที่ 5x นั่นเองนะครับนะแล้วก็เลนส์ถัดไปเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.2 นั่นเองนะผมนะแล้วก็ระยะ focal length อยู่ที่ 13 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับมุมมองอยู่ที่ 120 องศากันเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็ระบบโฟกัสเป็น Dual Pixel PDAF นั่นเองนะผมนะแล้วก็รุ่นนี้รองรับ Super Steady Video ด้วยนะผมนะเป็นการสั่นพิเศษนั่นเองนะฮะโอเคส่วนเรื่องการอัดวิดีโอนะครับตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ 8K 30 frame rate นั่นเองนะผมนะแล้วก็ 4K สูงสุดอยู่ที่ 120 frame rate กันเลยทีเดียวนะผมนะแต่ว่าถ้า setting ปกติจะถ่ายได้ 60 frame rate เท่านั้นนะฮะแต่เราต้องไปเปิดโหมด Pro เนาะถึงจะถ่าย 120 frame rate ในความละเอียด 4K ได้นะผมนะส่วนในความละเอียด Full HD นะผมนะสูงสุดอยู่ที่ 240 frame rate กันเลยทีเดียวนะผมนะแต่ว่า 240 frame rate กับ 120 frame rate ใน Full HD นะผมนะเราต้องไปเปิดโหมด Pro เท่านั้นนะถึงจะสามารถถ่ายได้นั่นเองนะครับนะแต่ถ้าไม่เปิดโหมด Pro เนี่ยเราจะถ่ายได้ 4K 60 แล้วก็ Full HD 60 frame rate เท่านั้นนะผมนะ 8K ก็เป็น 30 frame rate นั่นเองนะฮะส่วนถ้าเปิดโหมด Pro เนี่ยเราจะสามารถถ่าย 240 frame rate ใน Full HD แล้วก็ 4K 120 frame rate นั่นเองนะผมนะแล้วก็มีการสั่น EIS ด้วยนะผมนะแล้วก็เป็นการอัดเสียงแบบสเตอริโอด้วยนะครับผมนะโอเคเรามาถึงเรื่องกล้องหน้ากันเลยดีกว่านะกล้องหน้าอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.2 นั่นเองครับผมนะแล้วก็ระยะ focal length อยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนั่นเองครับผมนะระบบโฟกัสเป็น Dual Pixel PDAF นั่นเองครับผมนะแล้วก็การอัดวิดีโอนะครับสูงสุดอยู่ที่ 4K 60 frame rate กันเลยทีเดียวนะผมนะแล้วก็ตัวนี้น่าเสียดายนะครับมันไม่มีรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรแล้วนะผมนะแล้วก็บลูทูธเวอร์ชัน5.3 นะครับมี NFC ด้วยนะครับผมนะสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแล้วก็สแกนหน้านั่นเองนะผมนะแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองครับผมนะเป็น PD 3.0 นะฮะถ้าชาร์จบน wireless เนี่ยจะได้แค่ 15 วัตต์นะผมนะโอเคส่วนน้ำหนักเครื่องนี้นะอยู่ที่ 232 กรัมนั่นเองนะฮะมีกันน้ำ IP68 ด้วยนะผมโอเค ส่วนในเรื่องราคานะครับเครื่องนี้อยู่ที่ 46,900 บาทนั่นเองนะผมนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ3มือถือที่น่าซื้อนะฮะน่าใช้ในเดือนมีนาคมนั่นเองนะผมนะโอเคครับผมก็บ๊ายบายครับผมวันนี้